โอเคครับ ทีนี้หัวข้อถัดไปนะครับหัวข้อ 8.3 นะครับเราจะมา ทบทวนในหัวข้อของเรื่องศักย์ไฟฟ้ากับพลังงานศักย์ไฟฟ้า ทีนี้เวลาเราได้ยินคำว่าศักย์ไฟฟ้ากับพลังงานศักย์ไฟฟ้าเราต้องระวังหน่อยนะเพราะว่ามันลงท้ายด้วยคำว่าศักย์ไฟฟ้าเหมือนกันนะถ้าศักย์ไฟฟ้านะครับมันจะมีหน่วยมาเป็นโวลต์ถ้าพลังงานศักย์ไฟฟ้าจะมีหน่วยมาเป็นจูล นะพลังงานศักย์ไฟฟ้าบางทีเรียกย่อๆว่าพลังงานไฟฟ้า นะครับ โอเคทีนี้ไอ้เจ้าตัวพลังงานศักย์ไฟฟ้าในทีนี้นะครับมันคืองานในการย้ายเจ้าตัวประจุนะครับภายใต้สนามไฟฟ้าให้ขยับจากจุดเดิมนะครับถ้าสมมติว่า จะมีประจุบวกอยู่นะครับเจ้าตัวประจุบวกอันนี้นะครับสมมติว่ามันอยู่ณตำแหน่ง A นะครับและ เราต้องการที่จะย้ายจากประจุจากตำแหน่ง A ไปตำแหน่ง B นะสมมติว่าจาก A ไป B เนี่ยนะครับอยู่ห่างนะครับเท่ากับ d เล็ก นะครับผมโอเคนะทีนี้เนื่องจากว่าเราเมื่อไหร่ก็ตามนะที่เราวางประจุในเจ้าตัวสนามไฟฟ้าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะเกิดเจ้าตัวแรงไฟฟ้าขึ้นมาเองนะครับแล้ว นิยามของเจ้าตัวพลังงานศักย์ไฟฟ้านะครับที่ จากในการเลื่อนประจุจากจุด A ไปยังจุด B เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ QE แล้วก็คูณกับเจ้าตัว D QE คูณกับเจ้าตัว D นะเจ้าตัว QE ตัวนี้จริงๆมันก็คือเจ้าตัวแรงไฟฟ้านั่นเองนะครับเพราะอย่าลืมนะว่าก่อนหน้านี้นะถ้าสมมติเรามีประจุบวกอยู่นะครับประจุบวกถ้ามันเจอเจ้าตัวสนามไฟฟ้ามันจะเกิดเจ้าตัวแรงไฟฟ้าขึ้นมานะซึ่งเจ้าตัวแรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันจะมีค่าเท่ากับขนาดของเจ้าตัวประจุนะครับ คูณกับเจ้าตัวสนามไฟฟ้า และสิ่งที่เราต้อง จำอีกอันหนึ่งก็คือเนี่ย ประจุบวกจะเคลื่อนที่ตามสนามไฟฟ้าประจุลบจะเคลื่อนที่สวนทางกับสนามไฟฟ้า ถ้าเป็นประจุลบนะครับมันจะเคลื่อนที่สวนทางกับเจ้าตัวสนามไฟฟ้า นะครับประจุบวกจะเคลื่อนที่ตามสนามประจุลบจะเคลื่อนที่สวนทางกับสนาม โอเคนะนี่คือนิยามของเจ้าตัวพลังงานศักย์ไฟฟ้านะครับ QE ก็คูณกับเจ้าตัว D เอาแค่ขนาดอย่างเดียวนะครับไม่ต้องเพราะเนื่องจากว่าพลังงานมันเป็นปริมาณสเกลาร์นะครับ ทีนี้เจ้าตัวความต่างศักย์นะครับความต่างศักย์ก็คือการเปลี่ยนแปลงของพลังงานศักย์ไฟฟ้าต่อประจุไฟฟ้านะครับหรือเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดลต้า V เท่ากับเดลต้า U แล้วก็หารด้วยเจ้าตัว Q นะครับแต่โดยปกติทั่วๆไปแล้วเนี่ยเครื่องมือที่เราใช้อ่ะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมีเครื่องมือในการวัดความต่างศักย์นะเขาจะเรียกว่าเจ้าตัวโอห์มมิเตอร์ นะครับ เรามีเครื่องมือวัดความต่างศักย์นะครับเครื่องมือที่วัดพลังงานไฟฟ้าโดยปกติแล้วมันมีแหละแต่ว่ามันแพงเขาไม่นิยมกันดังนั้นเวลาจะวัดเจ้าตัวพลังงานศักย์ไฟฟ้าเขาก็จะวัดความต่างศักย์ก่อน ถ้าเขารู้ประจุนะครับเขาวัดความต่างศักย์ก็เอาประจุคูณกับความต่างศักย์ก็จบก็จะได้พลังงานไฟฟ้านะครับ ทีนี้เจ้าตัว ความต่างศักย์นี้จะมีหน่วยออกมาเป็นจูลต่อคูลอมป์แต่เนื่องจากว่าไอ้เจ้าตัวความต่างศักย์เนี่ยมันเป็นปริมาณที่เราเจอบ่อยนะเขาก็เลยจะตั้งชื่อเล่นให้กับหน่วยว่าหน่วยโวลต์นั่นเอง เราก็จะคุ้นเคยกันในหน่วยโวลต์นะหน่วยโวลต์เนี่ยชื่อเต็มๆมาเนี่ยมันมาจากจูลต่อคูลอมป์นะ ครับ ดังนั้นเราก็เรียกว่าเจ้าตัวความต่างศักย์นี่คือ พลังงาน ศักย์ ไฟฟ้า นะครับแล้วก็หารด้วย ประจุ พลังงานศักย์ไฟฟ้าหารด้วยประจุ ก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินว่าพลังงานศักย์นะครับในเรื่องของกลศาสตร์ก็จะมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงพลังงานศักย์ยอยอพลังงานศักย์ยืดหยุ่น นะครับณตอนนี้คือเราจะมารู้จักเราก็รู้จักเพิ่มอีกมาอีกคำหนึ่งว่าก็คือพลังงานศักย์ไฟฟ้า นะครับ พลังงานจลน์ไฟฟ้าไม่มีนะมีแต่พลังงานศักย์ไฟฟ้าเดียวนะครับ พลังงานจลน์ส่วนใหญ่ก็คือเป็นของ ในเรื่องของกลศาสตร์นะครับ โอเคทีนี้นิยามของเจ้าตัว1โวลต์เนี่ยมันก็คือ1จูลต่อคูลอมป์ ครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราลองสังเกตดีๆนะครับถ้าเรา แทนสูตรเข้าไปนะเจ้าตัวพลังงานศักย์ไฟฟ้านะ Q E D แล้วก็หารด้วยเจ้าตัว Q ใช่ปะ Q นี่ก็เป็นไงตัดทิ้งไปดังนั้นเราก็จะได้อีกสมการหนึ่งที่เราค่อนข้างจะใช้บ่อยก็คือเนี่ยความต่างศักย์ นะครับไอ้เจ้าตัวความต่างศักย์เนี่ยมันก็คือขนาดของสนามไฟฟ้าแล้วก็คูณด้วย d นะระยะห่างของแผ่นโลหะ คู่ขนาน แต่โดยปกติก็คือเวลาเขาจะปล่อยก็คือเขาจะปล่อยจากขั้วบวกไปหาขั้วลบนะครับ เวลาเขาวัดความต่างศักย์นะเขาก็จะจิ้มนะครับ2บริเวณนะครับว่าโอเคนะ2บริเวณนี้นะครับมันมีความต่างศักย์เท่ากับเท่าไหร่โดยการใช้เจ้าตัวโวลต์มิเตอร์ นะครับ ซึ่งเจ้าตัว D ตัวเนี้ยถ้าเอาให้ถูกจริงๆนะมันต้องวัดจากตรงนี้นะครับ แผ่นโลหะคู่ขนาน ไม่ควรที่จะมีช่องว่างตรงนี้นะครับ พอถ้าเกิดมันลอยๆอยู่ปุ๊บเนี่ย ปัญหาก็คือเนี่ยเราจะ เนื่องจากว่าเรามองไม่เห็นประจุมันเล็กไงนะครับประจุเนี่ยมันอยู่ห่างจากแผ่นโลหะคู่ขนาน1 มิลคำถามคือในทางปฏิบัติแล้ว ทำได้ไหมเราจะรู้ไหม ไม่รู้หรอกนะแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าให้ประจุเริ่มต้นที่แผ่นบวก นะครับแล้วก็ไปหาแผ่นลบโอเคนะระยะห่างจากแผ่นบวกเป็นลบเนี่ยเราสามารถที่จะวัดได้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมองเห็นเจ้าตัวประจุก็ได้นะครับ โอเคครับทีนี้มาดูตัวอย่าง วันนี้ดูท่าทางจะจบบท ก็เหลืออีกนิดเดียวแค่นี้ไม่รู้ทันหรือเปล่านะจะพยายามครับโอเคเขาบอกว่าสนามไฟฟ้าภายในแผ่นโลหะคู่ขนาน คู่หนึ่งนะซึ่งแผ่นโลหะคู่ขนานนี่อยู่ห่างกัน5เซนแล้วก็มีค่าเท่ากับ2 คูณ 10 กำลัง 5 นิวตันต่อคูลอมป์เจ้าตัวอิเล็กตรอนเนี่ยเคลื่อนที่จากแผ่นหนึ่งไปยังอีกแผ่นหนึ่งเนี่ยเขาถามว่าจะมีพลังงานศักย์เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่พลังงานศักย์ในที่นี้คือพลังงานศักย์ไฟฟ้านะครับ เดลต้า U นะครับเดลต้า U สิ่งที่เขาบอกคือแผ่นโลหะคู่ขนานอยู่ห่างกัน5เซนแล้วก็วาดรูปเจ้าตัวแผ่นโลหะคู่ขนานก่อนนะครับวาดให้มันใหญ่ๆ แผ่นโลหะคู่ขนานเราจะสร้างก็คือเอาแผ่นโลหะ2อันนะครับต่อเข้ากับเจ้าตัวแบตเตอรี่แหล่งจ่ายไฟ นะครับโอเคถ้าบวกอยู่ตรงไหนนะ ครับแผ่นโลหะ คู่ขนานฝั่งนั้นก็จะมีสมบัติประจุเป็นบวกนะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีสมบัติประจุเป็นลบซึ่งสนามไฟฟ้านะครับก็จะพุ่งออกจากแผ่นบวกไปหาแผ่นลบ เสมอ นะครับโอเค ทีนี้สิ่งที่เขาบอกก็คือเนี่ยนะครับเจ้าตัว อิเล็กตรอน นะครับเจ้าตัวอิเล็กตรอนนะครับอิเล็กตรอนจะประหลาดตรงที่ว่าเวลามันเคลื่อนที่นะมันจะเคลื่อนที่สวนทางกับเจ้าตัวสนามไฟฟ้านะครับ กับอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ไปนะครับโอเคแล้วก็แผ่นโลหะคู่ขนานอันนี้นะครับสองแผ่นนี้อยู่ห่างกันนะครับเท่ากับ5เซนติเมตรนะครับ แล้วมีเจ้าตัวสนามไฟฟ้านะครับ ขนาดมันเท่ากับ2 คูณ 10 กำลัง 5 นิวตันต่อคูลอมป์ โอเคนะทีนี้สิ่งที่เขาถามก็คือเขาถามเจ้าตัวพลังงานศักย์ไฟฟ้านะครับ หาเจ้าตัวพลังงานศักย์ไฟฟ้านะครับซึ่งเจ้าตัวพลังงาน ศักย์ไฟฟ้านะครับมันคือ ประจุขนาดของประจุแล้วก็คูณด้วยเจ้าตัวความต่างศักย์ นะครับซึ่งเจ้าตัวความต่างศักย์ในที่นี้มันคือ E คูณกับเจ้าตัว D ครับเราแทนค่าไปนะจะได้ U เท่ากับ Q แล้วก็ E คูณกับ D นะครับจัดการแทนค่าไปนะเราเอาแค่ ขนาดของประจุเล็กก่อนนะ 1.6 คูณ 10กำลังลบ19คูลอมไม่ต้องแทนเครื่องหมายเป็นลบนะครับเราเอาเฉพาะแค่ขนาดของมัน ครับคูณด้วยสนาม ขนาดของสนามไฟฟ้า2คูณ 10กำลัง5นิวตันต่อคูลอมครับคูณด้วยระยะห่างนะครับห่าง5เซนนะครับ5คูณ 10กำลังลบ2เมตร ครับอาจจะได้ออกมาเท่ากับ 1.6 นะครับ 1.6 คูณ 10กำลังลบ15 จูล พวกคุณสอบมิดเทอมกันหมดหรือยังเนี่ย หมดแล้วใช่ไหมไม่มีสอบนอกรอบเลยใช่ไหม ของที่ผมสอนนี่ยังสอบไม่เสร็จเลย มีอีกตัวหนึ่งสอบวันศุกร์เนี่ย มิดเทอมนะ เพราะนั้นหาเวลาสอบไม่ได้ ต้องรอให้เขาสอบในตารางให้เสร็จก่อนแล้วค่อยสอบนอกตารางทีนี้ โอเคนะครับอันนี้คือจบในหัวข้อของเจ้าตัวศักย์ไฟฟ้ากับพลังงานศักย์ไฟฟ้านะครับหัวข้อสุดท้ายนะครับว่าด้วยเรื่องของค่าความจุไฟฟ้านะครับทีนี้ ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับมันจะมีอุปกรณ์อยู่นะครับโดยปกติเนี่ยเวลาเราเรียนอุปกรณ์ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราก็จะรู้จักเจ้าตัวค่าไอ้เจ้าตัวต้านทานใช่ไหมเจ้าตัวต้านทานหน้าที่ของมันคือทำการ จำกัดกระแสว่าไม่ให้กระแสมันไหลเกินนะครับเพราะถ้าเกิดว่าในวงจรไม่มีความต้านทานแล้วอ่ะมันจะเกิดการลัดวงจร ถ้ามันเกิดการลัดวงจรเนี่ยมันจะทำให้เกิดความร้อนสูงพอความร้อนสูงปุ๊บมันจะทำให้ฉนวนเนี่ยมันละลาย นะครับแล้วมันจะทำให้เกิดไฟไหม้ นะครับต้องใส่ตัวต้านทานลงไปนะเพื่อที่จะจำกัดกระแสนะครับผม โอเคทีนี้อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัวเก็บประจุนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้อีกทีนึงว่าประโยชน์มันคืออะไรนะในหัวข้อหลักๆนะ โอเคทีนี้เจ้าตัวเก็บประจุชื่อตามตัวนะก็คือหน้าที่ของมันคือเก็บประจุไฟฟ้า มันเหมือนกับเป็นถังน้ำที่หน้าที่ของมันคือรองรับเจ้าตัวประจุ ว่าถ้าเกิดว่าตัวเก็บประจุเนี่ยตัวใหญ่มันก็จะเก็บประจุได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเก็บประจุเนี่ยมันมีความสำคัญตรงที่ว่า มันสามารถที่จะเอาไว้ใช้ในการแปลงจากไฟกระแสตรงเป็นไฟกระแสสลับได้นะครับคือในการที่เรา โดยปกติเนี่ย เวลาเราก็บอกว่าอาจารย์เคยสอนว่าเรามีไฟกระแสตรงกับไฟกระแสสลับใช่ไหมไฟกระแสตรงโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาจากเจ้าตัวแบตเตอรี่ นะครับหรือว่าถ่านไฟฉาย ฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกแบตเตอรี่เหมือนกันหมดนะเขาจะไม่แยกออกมาเป็นถ่านไฟฉายก็แบตเตอรี่เขาจะเรียกรวมๆว่าเป็นแบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็คือแหล่งจ่ายไฟกระแสตรงแต่ปัญหาของแบตเตอรี่และถ่านไฟฉายคือใช้ไปสักพักหนึ่งมันจะเป็นไง มันจะหมดใช่ปะนะครับมันใช้ไม่ได้แต่จริงๆคือมันไม่ใช่มันหมดนะก็คือความต้านทานภายในของมันเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นจนกระแส ไปเลี้ยงในวงจรเนี่ยไม่พอ นะครับเราเรียกว่าอาการแบตหมดหรือว่าถ่านหมดนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรา อยากรีดผ้าแล้วอยู่ดีๆเราใส่ถ่านไฟฉายเนี่ยคำถามคือเกิดอะไรขึ้น รีดผ้าหนึ่งตัวใส่ถ่านไฟฉายไป10 ก้อน คุ้มไหม ได้แหละไม่คุ้มดังนั้นน่ะเราก็เลยต้องแปลงจากไฟกระแสสลับเนี่ยให้กลายเป็นไฟกระแสตรงซึ่งอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเนี่ยเจ้าตัวเก็บประจุนี่แหละนะมันช่วยให้ ไฟกระแสมันช่วยให้เราสามารถที่จะแปลงจากสลับเป็นตรงได้ นะครับผม โอเคทีนี้หน้าตาของตัวเก็บประจุนะมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะก็คือยิ่งอันใหญ่นะครับมันก็จะยิ่งเก็บประจุได้เยอะนะครับ แล้วสัญลักษณ์ที่เขาใช้กันนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ขีดตรงๆ2ขีดนะถ้าขีดไม่เท่ากันคืออะไรเอ่ย ขีดไม่เท่ากันเนี่ยตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น แหล่งจ่ายไฟนะครับแบตเตอรี่ก็ได้ แบตเตอรี่ นะครับบางทีเขาเรียกว่า power supply power supply supply ไม่รู้เขียนถูกป่ะคุณว่าตัว P 2ตัวนะขอแก้หน่อยนะ power supply นะครับตัวย่อที่เขาใช้กันคือ P ก็ S เหมือนกันนะจะเรียก power supply ก็ได้ว่าเรียกเป็นแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ โอเคทีนี้ บางครั้งเนี่ยเขาก็จะเขียนเป็นเครื่องหมายบวกลบเลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าค่า C น้อยๆมันจะ ไม่มีขั้วแต่ถ้าเกิดค่า C เยอะๆเนี่ยเขาจะต้องใส่ขั้วเข้าไปแล้วนะครับถ้าเราต่อผิดขั้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ C มันจะระเบิด นะครับ C มันสามารถที่จะระเบิดได้นะครับถ้าต่อผิดขั้วนะครับ โอเคทีนี้ เราจะมาเรียนเจ้าตัวเก็บประจุที่มันดูง่ายๆหน่อยนะไอ้เจ้าตัวแผ่นโลหะคู่ขนานนะจริงๆเนี่ยมันสามารถทำหน้าที่เป็นตัวเก็บประจุได้นะครับเขานิยามเจ้าตัวค่าความจุไฟฟ้าขึ้นมานะเป็นตัวบ่งบอกว่าไอ้เจ้าตัวเก็บประจุตัวนั้นเนี่ยมันเก็บประจุได้มากหรือได้น้อยแค่ไหนนะครับโดยนิยามออกมาว่าความจุไฟฟ้าในที่นี้คือประจุไฟฟ้าที่สะสมต่อความต่างศักย์นะครับทีนี้ถ้าเรามีแผ่นโลหะคู่ขนานนะเราเอาเจ้าตัวโวลต์มิเตอร์มาวัดนะครับความต่างศักย์ระหว่างแผ่นบวกกับแผ่นลบเราก็จะได้เจ้าตัวความต่างศักย์ สมมติว่ามันเก็บประจุได้เท่ากับประจุบวก Q นะครับเจ้าตัวค่าความจุไฟฟ้าตัว C ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับมันก็จะมีนิยามว่าประจุที่มันเก็บได้แล้วก็หารด้วยความต่างศักย์นะครับ หน่วยของมันนะโดยปกติก็คือไอ้เจ้าตัวค่า C ตัวนี้นะหน่วยของมันเนี่ยนะครับก็จะมีหน่วยเป็นคูลอมต่อโวลต์ใช่ไหมแต่เนื่องจากว่าตัวเก็บประจุเนี่ยเราใช้กันค่อนข้างจะบ่อย นะครับเขาก็เลยตั้งชื่อเล่นหน่วยนี้ใหม่นะเรียกว่าหน่วยฟารัดนะครับฟารัดเป็นชื่อคน นะครับเป็นชื่อนักวิทยาศาสตร์นะ ที่มีความสำคัญเกี่ยวกับทางด้านไฟฟ้า นะครับหน่วยเป็นฟารัด โอเคนะโดยที่1ฟารัดเนี่ยจะมีค่ามันนิยามว่ามันคือประจุ1คูลอมนะครับ ประจุ1คูลอมเนี่ยที่เก็บได้ในตัวเก็บประจุเนี่ยแล้วทำให้ตัวเก็บประจุนั้นนะมีความต่างศักย์เท่ากับ1โวลต์ นะครับคูลอมต่อโวลต์ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแผ่นโลหะคู่ขนานนะวิธีการหาเจ้าตัวค่า ความจุไฟฟ้านะครับ สามารถหาได้ตามสไลด์ถัดไปนะครับสไลด์ถัดไปก็คือ เนื่องจากถ้าเราอยากรู้ว่าแผ่นโลหะคู่ขนานตัวนี้นะครับ มันมีค่าความจุ นะครับความจุไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับ จาก นิยามของเจ้าตัวความต่างศักย์นะครับความต่างศักย์เนี่ยมันคือสนามไฟฟ้าแล้วก็คูณด้วยเจ้าตัว d d คือระยะห่างระหว่างแผ่นโลหะคู่ขนานนะครับจาก C เท่ากับ Q ส่วนด้วยเดลต้า V นะสนามไฟฟ้าภายในแผ่นโลหะคู่ขนานนะภายในแผ่นโลหะคู่ขนานนะครับก็จะมีเจ้าตัวสนามไฟฟ้าอยู่ครับถ้าแผ่นโลหะคู่ขนานนี่นะครับมันมี แต่ละแผ่นนะมีพื้นที่เท่ากับ A นะครับเจ้าตัวสนามไฟฟ้านะครับมันจะมีค่าเท่ากับประจุไฟฟ้าแล้วก็หารด้วย epsilon 0แล้วก็คูณกับ A นะครับซึ่งเจ้าตัว epsilon 0เนี่ยนะครับมันคือค่าคงที่ทางไฟฟ้านะครับ epsilon 0นะครับเขาเรียกว่าเป็น permittivity นะครับ permit นะครับ tivity นะครับ of free space คำว่า free space ในที่นี้อาจจะแปลว่าสุญญากาศนะ ก็คือที่ว่า ไม่มีอะไรเลยไม่มีอากาศด้วยเขาเรียกว่าสุญญากาศ สุญญากาศก็อย่างเช่นออกไปนอกโลกพอหลุดออกชั้นบรรยากาศนอกโลกปุ๊บมันเป็นสุญญากาศทันทีเลยนะครับ โอเคนะซึ่งเจ้าตัวค่า permittivity ตัวนี้ตัวเลขมันคือ 8.85 คูณ 10 กำลังลบ 12 นะครับคูณลองกำลัง 2 ต่อนิวตันเมตรกำลัง 2นะไม่จำก็ไม่เป็นไรนะเอาให้รู้ว่าเวลาหาเนี่ยนะครับวิธีการหานี่คือเราต้องไปเรียน ฟิสิกส์2นะครับก็จะสอนว่าทำไมมันถึงมีสูตรอย่างเงี้ย เราต้องไปเรียนกฎของเกาส์อะไรอีกทีนึงซึ่งมันจะซับซ้อนนะเราเอาแค่ผลลัพธ์มันมาใช้ก็พอแล้ว นะครับ โอเค ทีนี้ จาก C นะครับเท่ากับ Q ส่วนด้วย delta V นะแล้วก็ delta V ก็คือ E คูณกับ D แต่ E คือ Q ส่วนด้วย epsilon 0 A นะฉะนั้นเราก็แทนค่าไปปุ๊บเราจะตัดเจ้าตัว Q ออกมาได้ สุดท้ายเราจะได้ออกมาว่าเจ้าตัว ค่า ความจุไฟฟ้าของแผ่นโลหะคู่ขนานเนี่ยจะมีค่าเท่ากับค่าที่ทางไฟฟ้าเจ้าตัวค่า permittivity แล้วก็คูณด้วยพื้นที่ นะครับ ของพื้นที่แผ่นนะครับโลหะคู่ขนานแล้วก็เจ้าตัว D ตัวนี้คือ ระยะห่างระหว่างแผ่น โอเคนะ เอาจำสูตรนี้ไปใช้เลยแล้วกันไม่ต้องคิดมาก ครับ ใบเซ็นชื่ออยู่ที่ไหนแล้วตอนนี้ ขอคืนด้วยนะครับใครยังไม่เซ็นชื่อบ้างเอ่ย มาครับ พวกคุณไม่มีใครถอนใช่ไหมถ้าใครจะถอนก็มาให้ผมเซ็นได้นะ ถ้าผมไม่อยู่ก็ไปหาอาจารย์อับดุลมุกตา นะครับ จริงๆคือคุณ วิชาฟิสิกส์เนี่ยคุณให้อาจารย์ฟิสิกส์คนไหนเซ็นก็ได้ไม่ซีเรียสนะครับแต่แนะนำว่าอย่าถอนเนี่ยก็เรียนไปเถอะนะครับอย่างมากก็ติด E ก็ไปซ่อมใหม่ไม่ซีเรียสอะไร ซีเรียสอะไรอ่ะ สุดท้ายก็คือ คุณติด E ไปกี่ครั้งเนี่ยเวลาสุดท้ายถ้าเกิดผ่านปุ๊บเขารายงานไหมว่าคุณติด E กี่ครั้ง ก็ไม่ได้รายงานใช่ปะยุคคุณดีจังเลยนะ ยุคผมนี่คือถ้าติด E ก็คือก็จะรายงานนะว่าติด E ไปกี่รอบละของคุณนี่คือติด E กี่ครั้งก็ไม่สนใจเขาสนใจแค่เกรดสุดท้าย วิชานี้ไม่ยากหรอกนะครับ ถ้าเกิดคุณตั้งใจเรียน แล้วก็กลับไปทบทวนเนี่ยมันทำได้อยู่แล้วล่ะ คนที่ทำไม่ได้เนี่ยผมเดาไว้เลยว่าเขาเรียนก็ไม่ค่อยสนใจอ่านก็ไม่อ่านแล้วไปอ่านก่อนสอบหนึ่งคืนผมการันตีว่าเขาต้องทำตัวแบบนั้นแหละถึงได้ตก โอเคครับทีนี้มาดู ตัวอย่างสุดท้ายของบทนี้นะครับ จะจบบทอีกแล้ว พอเรียนรวดเนี่ยมันจะทำเวลาได้ โอเคนะ ทีนี้ตัวอย่าง 10.8 นะครับ เขาบอกว่า แผ่นโลหะคู่ขนานนะครับมีพื้นที่ 10 กำลังลบ 4 ตารางเมตรวางห่างกัน 2 มิลนะครับระหว่างกลางเป็นสุญญากาศถ้าใส่ ความต่างศักย์เข้าไป 10 กำลังบวก 4 โวลต์เขาถาม2คำถามนะคือความจุไฟฟ้ากับประจุไฟฟ้าเราดู2อันนี้นะถึงแม้ว่ามันจะลงท้ายด้วยคำว่าจุไฟฟ้าเหมือนกันนะแต่ว่ามันคือค่ามันคือคนละค่ากันนะเจ้าตัวค่าความจุไฟฟ้าคือค่าตัว C ตัวใหญ่นะ C ใหญ่นะไม่ใช่ C เล็กนะ C เล็กเป็นปลากระป๋อง C เล็กนั้นเป็นค่าความจุความร้อนจำเพาะ นะครับแต่ก็ค่าประจุไฟฟ้าคือตัว Q นะ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าโจทย์บอกอะไรบ้างเอ่ยโจทย์บอกว่าแผ่นโลหะคู่ขนานมีพื้นที่นะครับ40 กำลังลบ 4 ตารางเมตรนี่คือตัว A นะแล้วก็วางห่างกัน2 มิล นะครับนี่คือตัว D แล้วก็บอกความต่างศักย์ก็คือบอกเจ้าตัวเดลต้า V มาให้นะครับทีนี้หาเจ้าตัวค่าความจุไฟฟ้านะเราก็ยกสมการมาเลยนะถ้าเราจำได้ว่า C ของแผ่นโลหะคู่ขนานเนี่ยค่าเท่ากับ epsilon 0 A แล้วก็หารด้วย D นะครับก็จัดการแทนค่าไปนะครับ epsilon 0นะครับ 8.85 ครับคูณ 10 กำลังลบ 12คูลอมกำลัง 2 หารด้วยนิวตันเมตรกำลัง 2ครับ A ในที่นี้นะครับหาพื้นที่ 10 กำลังลบ 4 ตารางเมตรถ้าตารางเมตรก็คือ m กำลัง 2นะครับ m เล็กกำลัง 2แล้วก็หารด้วยระยะห่างนะครับ2 มิลนะครับก็คือ2คูณ10กำลังลบ 3 เมตรต้องแปลงออกมาให้อยู่ในหน่วยของพื้นฐานเลยนะครับ ถ้าความยาวหรือว่าระยะห่างเนี่ยให้แปลงออกมาในหน่วยของเมตรให้หมดเลยนะครับ โอเคแล้วก็จะได้ออกมาเท่ากับ 4.43 คูณ 10 กำลังลบ 13 ฟารัดหรือเขียนอีกแบบนึงก็คือถ้าเขียนออกมาในรูปของพิโกฟารัดนะครับจะได้ออกมาเท่ากับ 0.443 นะครับพิโกฟารัด นะครับพิโกคือ 10 กำลังเท่าไหร่ 12 นะครับ 10 กำลังลบ 12 นะครับ โอเคนะข้อ B หา ประจุไฟฟ้านะครับ หาประจุไฟฟ้านะครับจาก C เท่ากับ Q แล้วก็หารด้วยเดลต้า V ย้ายข้างไปนะ Q มีค่าเท่ากับ ค่าความจุไฟฟ้าคูณกับความต่างศักย์ค่าความจุไฟฟ้าเมื่อกี้หามาแล้วนะ 4.43 คูณ 10 กำลังลบ 13 ฟารัดนะครับแล้วก็คูณกับ ความต่างศักย์ 10 กำลังบวก 4 โวลต์นะครับจะได้ออกมาเท่ากับ 4.43 คูณ 10 กำลังลบ 9 คูลอมป์ นะครับหรือ 4.43 นาโนคูลอมป์ นะครับ โอเคนะจบบทอีกแล้วนะครับ มีเวลากินข้าวเหลือเฟือเลยเกือบชั่วโมง เรียนต่ออีกอ๋อ เดี๋ยวหน้าตาเพื่อนเราบอกว่าไม่เอาแล้ว แค่ทนเรียนเป็นจบบทได้ก็บุญแล้วอาจารย์จะเอาอะไรกันหนูนักหนานะ โอเคนะพวกคุณได้มีเวลาไปกินข้าวแล้วก็มีเวลานอนเล่นอีกเป็นชั่วโมง นะครับ ไว้เจอกัน อังคารหน้านะครับผมนะครับอ้ออีกบางคนก็เจอกับผมตอนบ่ายทีหนึ่ง กลับไปฝันร้ายเลยนะ เจอผมเช้าบ่าย โอเคครับงั้นวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนเลยกันนะครับครับสวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์